อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วในรายวิชาคณิตศาสตร์ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โดยมีคุณครูผู้สอนคือคุณครู Suwaiyah saro เช่นเคยนะคะ ซึ่งในวันนี้เราก็ จะเรียนในหัวข้อเรื่องการแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้บัญญัติไตรยางศ์เช่นเคยนะคะ ซึ่งจะเป็นคาบที่ 9 แล้วนะคะสำหรับในวันนี้ วันนี้ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ และสำหรับการแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้บัญญัติไตรยางศ์ใช่ไหมคะจากที่เราได้เรียนมาแล้วหลายคาบด้วยกันใช่ไหมคะ ดังนั้น คุณครูจะขอทบทวนอีกนิดนึงนะคะว่าในการแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้วิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นั้นจะเป็นยังไงคะ ก็คือเราจะต้องเขียนความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณของสิ่งสองสิ่งตามที่โจทย์กำหนดใช่ไหมคะ โดยให้จำนวนของสิ่งที่เราต้องการหานั้นไว้ทางขวาเสมอ นักเรียนจำไว้เลยนะคะ ในการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็คือจะมี 3 บรรทัดด้วยกัน ดังนั้นสิ่งที่โจทย์ต้องการหานั้นก็คือเราต้องตั้งให้อยู่ทางขวาเสมอเลยนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันเลยนะคะสำหรับในคาบนี้ และสำหรับตัวอย่างที่ 1 ในวันนี้นะคะ นักเรียนลองอ่านโจทย์แล้วก็ทำความเข้าใจพร้อมๆกับคุณครูนะคะ ตัวอย่างที่ 1 นี้ก็คือแม่ค้าขายขนม 6 ชิ้น ราคา 21 บาท แดงซื้อขนม 35 บาท จะได้กี่ชิ้น ซึ่งจากโจทย์ใช่ไหมคะถ้าเราลองสังเกตโจทย์นะคะคือจะเป็นโจทย์ที่บอก สิ่งสองสิ่งมาให้ก็คือขายขนม แม่ค้าขายขนมแล้วก็ราคาใช่ไหมคะ ทีนี้ โจทย์ลักษณะแบบนี้ที่บอกมาปริมาณของสิ่งสองสิ่งและกำหนดมาให้สองสิ่งนั้น 3 จำนวน และก็ให้หาอีก 1 จำนวนใช่ไหมคะ เรามักจะใช้วิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นั่นเอง ซึ่งในการแก้โจทย์ปัญหานี้ ถ้าเราจะใช้วิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ เราจะต้องเขียนความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณของสิ่งสองสิ่งตามที่โจทย์กำหนด โดยให้จำนวนของสิ่งที่ต้องการหานั้นไว้ทางขวาเสมอ อันดับแรกเลย นักเรียนลองสังเกตว่าจากสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้คือตรงไหนคะ ก็คือตั้งแต่แม่ค้าขายขนม 6 ชิ้น ราคา 21 บาทนั่นเองใช่ไหมคะอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของโจทย์กำหนดมาให้ ก็คือเป็นปริมาณของสิ่งสองสิ่งก็คือเป็นขนม 6 ชิ้น เดี๋ยวครูจะวงกลมให้ดูนะคะ ก็คือตอนแรกบอกว่าขายขนม 6 ชิ้น แล้วก็ราคา 21 บาทนั่นเองใช่ไหมคะก็คือ2สิ่งนี้ ก็คือขายขนม 6 ชิ้นกับราคา 21 บาท ทีนี้ โดยให้จำนวนของสิ่งที่ต้องการหาไว้ทางขวา ทีนี้เรามาดูว่าจากสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้และสิ่งที่โจทย์ต้องการหาคืออะไรคะ ก็คือถ้าแดงซื้อขนม 35 บาทจะได้ขนมกี่ชิ้น ดังนั้นโจทย์ถามอะไรคะตรงนี้ก็คือชิ้นนั่นเอง ดังนั้นในส่วนของที่เป็นจำนวนชิ้นจะต้องเป็นสิ่งที่ต้องอยู่ทางขวานั่นเองดังนั้นเวลาเราจะมาเขียนแสดงวิธีหาคำตอบในบรรทัดที่ 1 จากตอนแรกแม่ค้าขายขนม 6 ชิ้นราคา 21 บาท ก็คือเราจะเขียนขนม 6 ชิ้นราคา 21 บาทไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะสิ่งที่โจทย์ถามเป็นจำนวนชิ้น ดังนั้นชิ้นจะต้องอยู่ทางขวา ดังนั้นในการเทียบเราจะต้องเรียบเรียงใหม่ได้ดังนี้ก็คือ จากตอนแรกขนม 6 ชิ้นราคา 21 บาท ดังนั้นเราต้องมีการสลับกันก็คือ เรียงใหม่ก็จะได้เป็นเงิน 21 บาท ซื้อขนมได้ 6 ชิ้นทีนี้โจทย์ต้องการว่าถามว่าเงิน 35 บาทจะซื้อขนมได้กี่ชิ้น ดังนั้นเราจึงจะสามารถเทียบได้นะคะ ได้ดังนี้เวลาเขียนแสดงวิธีหาคำตอบก็จะได้เป็นแบบนี้ ก็คือเราต้องเอาจำนวนสิ่งที่เป็น เงินก็คือเป็นมีหน่วยเป็นบาทขึ้นก่อนนักเรียนจะสังเกตตรงนี้นะคะ จากตอนแรกตรงที่โจทย์บอกว่าขนม 6 ชิ้น เราจะเขียน ขึ้นคำว่าขนมขึ้นก่อนไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะชิ้นก็คือเป็นสิ่งที่โจทย์ต้องการหาดังนั้นต้องมีการสลับกันนะคะดังนั้นครูขอลบตรงนี้ ดังนั้นในการเทียบนักเรียนจะต้องมีการสลับที่กันก็คือเอาจำนวนราคาขึ้นมาก่อนก็คืออยู่ข้างหน้าก็คือเป็นเงิน 21 บาทราคาตรงนี้ก็คือเป็นเงินนั่นเองนะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นขนม 6 ชิ้น จะต้องไปอยู่ทาง ขวานั่นเองใช่ไหมคะก็คือจากตอนแรกสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้บอกว่าขนม 6 ชิ้นราคา 21 บาท เราจะเขียนตามที่โจทย์บอกมาให้ตอนแรกไม่ได้ เพราะในส่วนสิ่งที่โจทย์ถามนั้นคือเป็นจำนวนชิ้น ดังนั้นชิ้นจะต้องเป็นสิ่งที่อยู่ทางขวานั่นเองนะคะ ดังนั้นจากตรงนี้เราต้องมีการสลับที่กัน ก็คือต้องเอาจำนวนราคาตรงนี้ครูเขียนเป็นเงินนั่นเอง ก็คือเงิน 21 บาทขึ้นก่อน และตามด้วยซื้อขนม 6 ชิ้นนั่นเองนะคะ ก็คือแม่ค้าขายขนมตรงนี้เขียนให้เป็นซื้อขนมได้ 6 ชิ้น ทีนี้พอได้แล้วใช่ไหมคะ ก็คือเราเทียบ ในการเทียบสิ่งที่ต้องการหานั้นจะต้องอยู่ทางขวา ก็คือจำนวนชิ้นนั่นเองต่อไปก็เข้าสู่กระบวนการการเขียนแสดงวิธีหาคำตอบโดยบรรทัดที่ 1 ได้แล้ว ต่อไปบรรทัดที่ 2 ก็คือจะต้องเทียบกับเงิน 1 หน่วย ก็คือเงิน 1 บาทนั่นเอง ทีนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือเวลาเทียบเงิน 1 บาทซื้อขนมได้ เราจะต้องเอาอะไรคะ ตัวเลขที่อยู่ทางขวาก็คือ 6 ไปหารกับ 6 ไปหารกับ 21 นั่นเองนะคะ ตรงนี้ ก็คือเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนจะได้เป็น 6 ส่วน 21 ชิ้นนั่นเอง และต่อไปบรรทัดที่ 3 เทียบกับสิ่งที่โจทย์ต้องการคือเงิน 35 บาท จะซื้อขนมได้กี่ชิ้น ก็เอา 35 ไปคูณกับเศษส่วนนั่นเองใช่ไหมคะ ก็จะได้ว่า 35 คูณกับเศษ 6 ส่วน 21ทีนี้หาคำตอบได้โดยใช้วิธีการก็คือ 35 คูณ 6 ก่อน หรือว่าเราจะเอา 6 หาร 21 ก่อนก็ได้นะคะในการหาคำตอบ ดังนั้นถ้าตัวเลขอยู่ในลักษณะแบบนี้เราสามารถใช้วิธีการตัดได้นั่นเอง ดังนั้นในการตัดนักเรียนดูว่าบนกับล่างตัวไหนตัดแล้วลงตัวนะคะ ก็คือเอาไปหารกับสูตรคูณแม่ไหนแล้วลงตัวบ้างทีนี้ควรจะลองดูนะคะ ในการตัดเราจะดูก่อนว่า 6 กับ 21 ก็ได้ หรือว่าจะดู 35 กับ 21 ก่อนก็ได้นะคะดังนั้นในการตัดนะคะ ครูจะลองดูว่าสูตรคูณแม่ไหนที่นำมาหารตัวข้างบนและก็ตัวข้างล่างได้ลงตัว พบว่า 35 กับ 21 โดยใช้แม่ 7 นั่นเอง7 คูณ อะไรได้ 35 ก็คือ 7 คูณ 5 นั่นเองนะคะ ต่อไป 7 คูณอะไรได้ 21 ก็คือ 7 คูณกับ 3ทีนี้ตัดได้แล้วนะคะ ต่อไปส่วนข้างล่างยังเหลือเป็น 3ทีนี้ให้เราดูต่อว่า 3 สามารถตัดกับตัวไหนได้อีก ก็คือตัวข้างบนก็คือ 3 กับ 6 นะคะ พบว่าใช้แม่ 3 ในการตัดนั่นเอง ก็คือ 3 1 3 3 ตัดกับ 6 ก็คือ3คูณ2ได้ 6 นั่นเอง ทีนี้ส่วนข้างล่างเหลือเป็น 1 เราก็จัดการตัวที่เหลือนะคะ ก็คือ ตัวข้างบนคือ 5 คูณกับ 2 ได้ 10 นั่นเองดังนั้นสำหรับข้อนี้คำตอบก็คือ แดงซื้อขนมได้ 10 ชิ้นนั่นเองนะคะ แสดงว่าถ้าแดงซื้อขนม 35 บาท แดงจะซื้อขนมได้ 10 ชิ้นนั่นเองนะคะสำหรับตัวอย่างข้อที่ 1 ต่อไปมาดูตัวอย่างที่ 2 กันต่อนะคะสำหรับตัวอย่างที่ 2 คือต้อยเดินออกกำลังกายนาน 30 นาที ได้ระยะทาง 2 กิโลเมตร ถ้าต้อยต้องการเดินออกกำลังกายระยะทาง 5 กิโลเมตร ต้องใช้เวลาอย่างน้อยกี่นาทีสำหรับตัวอย่างข้อนี้นะคะ เราดูอันดับแรกเลยให้ดูจากสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือจะเป็นส่วนไหนคะ ก็คือต้อยเดินออกกำลังกาย 30 นาทีได้ระยะทาง 2 กิโลเมตรนั่นเอง ทีนี้ต่อไปถามว่าถ้าต้อยต้องการเดินระยะทาง 5 กิโลเมตรต้องใช้เวลาอย่างน้อยกี่นาที ถ้านักเรียนลองสังเกตนะคะ จากสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ และสิ่งที่โจทย์ถามคือมีหน่วยเป็นอะไรเอ่ยตรงนี้ก็คือเป็นนาทีนั่นเอง ดังนั้นหน่วยที่เป็นนาทีจะต้องอยู่ทางขวาจำไว้เลยนะคะว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการหานั้นก็คือตัวนั้นจะต้องอยู่ทางขวา ดังนั้นหน่วยที่เป็นนาทีจะต้องอยู่ทางขวาและลำดับแรกในการเทียบเราก็จะเขียนจากสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ ทีนี้ในการเขียนจะเห็นว่า ต้อยออกกำลังกายนาน 30 นาทีขึ้นก่อนใช่ไหมคะ แต่นาทีต้องอยู่ทางขวา ดังนั้นในการเทียบเราต้อง สลับกันนั่นเองใช่ไหมคะ ซึ่งเรียบเรียงใหม่ได้ดังนี้ก็คือระยะทาง 2 กิโลเมตร ต้อยใช้เวลาเดิน 30 นาที และโจทย์ถามคือถ้าระยะทาง 5 กิโลเมตร ต้อยใช้เวลาเดินกี่นาที ดังนั้นในการเขียนแสดงวิธีหาคำตอบก็จะได้ดังนี้ จากสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้บอกตอนแรกว่า ออกกำลังกายนาน 30 นาทีเราจะเขียนขึ้นก่อนไม่ได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราต้องเอาคำที่เป็นว่า คำว่าระยะทางขึ้นก่อนจะเห็นไหมคะว่าเราต้องมีการสลับที่กัน ดังนั้นเพราะทำไมถึงต้องสลับที่ เพราะโจทย์ถามเป็นนาที ดังนั้นนาทีจะต้องอยู่ทางขวานั่นเองนะคะ ดังนั้นจากสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ตรงนี้เราต้องมีการสลับที่กันนะคะ เพราะนาทีต้องเป็นสิ่งที่อยู่ทางขวานั่นเองทีนี้พอได้แล้ว ในบรรทัดที่ถัดไปก็คือเทียบกับจำนวน1หน่วยก็จะได้เป็น ระยะทาง1กิโลเมตรนั่นเองทีนี้ก็ทำเหมือนเดิมนะคะก็คือเอาตัวเลขที่อยู่ทางขวาไปหารกับตัวเลขที่อยู่ทางซ้ายก็คือ30หาร2ก็คือจะได้เป็น30ส่วน2นั่นเอง และบรรทัดถัดไปก็คือโจทย์ถามว่าถ้า5กิโลเมตรจะใช้เวลาเดินอย่างน้อยกี่นาทีดังนั้นก็เอา5ไปคูณกับ30ส่วน2ดังนั้นในการหาคำตอบนะคะตรงนี้ก็คือพบว่า2กับ30กับ2ก็คือตัวบนกับตัวล่างสามารถตัดกันได้โดยใช้แม่2นั่นเองก็คือพบว่า2 1 2 2ตัดกับ30ก็คือเท่ากับ15นั่นเองหรือว่า30หาร2เท่ากับ15ดังนั้นข้างล่างเหลือเป็น1จัดการตัวที่เหลือคือยังเหลือ5เอามาคูณกับ15เท่ากับ75นั่นเองนะคะ และสำหรับข้อนี้แสดงว่าดังนั้นต้องใช้เวลาอย่างน้อย75นาทีนั่นเองนะคะ ก็คือตัวอย่างที่ครูให้มาในวันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะโจทย์ที่ว่า จะไม่เหมือนกับในคาบก่อนใช่ไหมคะในคาบก่อนหน้านี้ก็คือจะเป็นโจทย์ที่บอกมาให้ตรงเหมือนกับ เราไม่ต้องมีการสลับที่กันใช่ไหมคะก็คือตรงๆเลยโจทย์ถาม โจทย์จะบอกมาระยะทาง2กิโลเมตรต้องใช้เวลาเดิน30นาทีนะคะแล้วก็โจทย์ก็จะถามเป็นนาทีดังนั้นเวลาเขียนในบรรทัดแรกไม่ต้องมีการสลับที่กันแต่สำหรับตัวอย่างในวันนี้ก็คือจะเห็นได้ว่าสิ่งที่เราต้องดูก็คือสิ่งที่สำคัญเลยเวลาเราจะเขียนในบรรทัดแรกนี้ก็คือเราต้องดูจากสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้2สิ่งนั้นคืออะไรและเวลาจะเขียนสิ่งที่โจทย์ถามตัวนั้นก็คือต้องอยู่ทางขวา สิ่งโจทย์ถามอะไรตัวนั้นต้องเป็นสิ่งที่อยู่ทางขวานั่นเองดังนั้นจะเห็นได้ว่าเวลาเรามาเขียนในบรรทัดที่1จะเห็นได้ว่าจะต้องมีการสลับที่กันนั่นเองนะคะ สำหรับข้อนี้ตัวอย่างที่2ได้แล้วนะคะต่อไปมาดูตัวอย่างที่3กันต่อ และตัวอย่างที่3โจทย์มีอยู่ว่าเชิดขับรถยนต์ระยะทาง80 กิโลเมตรใช้เวลา50 นาทีจะเห็นได้ว่าส่วนนี้ก็คือเป็นส่วนที่โจทย์กำหนดมาให้ตอนแรกใช่ไหมคะและโจทย์ถามว่าถ้าเชิดขับรถ ด้วยอัตราเร็วเดียวกันนี้ 110 นาทีจะได้ระยะทางเท่าใดทีนี้นักเรียนลองสังเกตจากสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้2สิ่งคือเป็นระยะทาง 80 กิโลเมตรกับเวลา 50 นาที ทีนี้ให้มาดูจากสิ่งที่โจทย์ถามว่าจะได้ระยะทางเท่าใด ซึ่งระยะทางเท่าใดตรงนี้ก็คือถามเป็นอะไรคะ ก็คือกิโลเมตรนั่นเองใช่ไหมคะถามกิโลเมตร ดังนั้น กิโลเมตรตรงนี้ต้องเป็นสิ่งที่อยู่ทางขวาใช่ไหมคะถามกิโลเมตร ดังนั้นกิโลเมตรต้องเป็นสิ่งที่อยู่ทางขวา ดังนั้นในการเขียนบรรทัดแรกแสดงว่าเราจะต้องขึ้นอะไรก่อนคะ อาจจะต้องขึ้นเป็นเวลา จะต้องเขียนคำว่าเวลาขึ้นก่อน แล้วก็ตามด้วยระยะทางนั่นเอง เพราะระยะทางจะต้องเป็นสิ่งที่อยู่ทางขวา ก็คือซึ่งจะตรงกับสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเองดังนั้นครูจะเขียนเรียบเรียงใหม่ก็จะได้เป็นดังนี้ ดังนั้นเวลา 50 นาทีขับรถยนต์ได้ 80 กิโลเมตร และเวลา 110 นาทีขับรถยนต์ได้กี่กิโลเมตรดังนั้นในการเขียนเทียบโดยใช้ วิธีบัญญัติไตรยางศ์นี้ก็คือเราจะต้องเอาอะไรขึ้นก่อนคะ ก็คือต้องเอาคำที่เป็นเวลาขึ้นมาก่อนใช่ไหมคะ จะเอาระยะทางขึ้นก่อนไม่ได้ เพราะระยะทางจะเป็นสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเอง ดังนั้น ระยะทาง จะต้องไปอยู่ทางขวานั่นเองก็คือเป็นระยะทางกิโลเมตร ตัวนี้จะต้องเป็นสิ่งที่อยู่ทางขวา ดังนั้นในการเขียนบรรทัดแรกนี้เราจะต้องมีการสลับที่กัน ก็คือต้องเอาเวลาขึ้นก่อน แล้วก็ตามด้วยขับรถยนต์ได้ระยะทาง 80 กิโลเมตร หลังจากนั้นถัดไปก็เทียบกับเวลา 1 นาทีก็จะได้เป็น 80 ส่วน 50และบรรทัดถัดไปเทียบกับสิ่งที่โจทย์ต้องการคือ 110 นาทีขับรถยนต์ได้ก็เอา 110 ไปคูณกับเศษส่วนคือ 80 ส่วน 50ทีนี้หาคำตอบได้ก็คือเท่ากับ 176ดังนั้นนักเรียนต้องฝึก คิดนะคะในการหาคำตอบบ่อยๆนะคะ ดังนั้นจากตรงนี้ได้คำตอบ 176 มายังไงก็คือดูว่า เราจะตัดดูว่าตัวไหนตัดกับตัวไหนได้บ้าง ดังนั้นง่ายๆเลยเดี๋ยวครูเอาลองเอา 80 กับ 50 เพราะว่า สูตรคูณแม่ไหนในการตัดลงตัวก็คือใช้แม่ 10 นั่นเอง ใช้แม่ 10 ในการตัดเพราะว่า 10 คูณ 8 ต่อไป 10 คูณ 5 ใช่ไหมคะทีนี้ส่วนข้างล่าง ยังเหลือเป็น 5 ก็ดูต่อว่าถ้ายังไม่ใช่ 1 ให้ดูต่อว่า 5 สามารถตัดกับ 110 ได้อีกไหม ดังนั้นอาจใช้ไม่ 5 ในการตัด พบว่า 5 1 5 5 ตัดกับ 110 ก็คือหรือว่าเอา 110 ไปหาร 5 พบว่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ก็คือ 22 นั่นเองก็คือถ้าเราคิดว่า 5 คูณกับอะไรนะได้ 110หาไม่เจอใช่ไหมคะ เราก็ลองเอา 110 ไปหาร 5 ดังนั้นพบว่าเท่ากับ 22 นั่นเองทีนี้ส่วนข้างล่างเหลือเป็น 1 ก็เอาตัวที่เหลือมาคูณกันก็คือ 22 คูณ 8 ได้เท่ากับ 176 นั่นเองนะคะสำหรับข้อนี้ ดังนั้นโจทย์ถามว่าเชิดจะได้ระยะทางเท่าใดก็คือ 176 กิโลเมตรนั่นเองนะคะสำหรับตัวอย่างข้อที่ 3 และสำหรับ 3 ตัวอย่างที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อสรุปเกี่ยวกับวิธีการแก้โจทย์ปัญหานะคะ โดยใช้บัญญัติไตรยางศ์นี้ สิ่งที่สำคัญเลยก็คือในการเทียบเราจะต้องเขียนความสัมพันธ์ระหว่างของปริมาณของสิ่งสองสิ่งตามที่โจทย์กำหนดนั้นก็คือให้เราดูว่าสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรนะคะ แล้วก็เราก็ต้องตั้งสิ่งที่กำหนดมาให้นั้นก็คือโดยให้จำนวนของสิ่งที่ต้องการหาไว้ทางขวาเสมอนั่นเองนะคะสำหรับในการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ และตัวอย่างในวันนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ดังนั้นสำหรับคาบนี้ครูก็จะขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะและมาเจอกันใหม่ในคาบหน้ากันต่อนะคะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์